น้องพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ข่อยมาเบิง เอื้อยจุ๋มกับเอื้อยหน่อย มาสอนฮวกส่วนข่อยมาถ่ายคอนเทนต์สอนฮวก ให้ข่อยขับรถอัน เก๋งบูทงหน้ามานี่ มันจะไปจอดไสนี่มันมีหม่องจอดอยู่ติ โอ้ย ขับรถเก๋ง ขับรถเก๋งบูมาทงหน้า คุณ ข้าเจ้ากำลัง สอนฮวกพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อดลยาแสงทองแฟนเพจนะครับกดติดตามกด subscribe ไว้เลย ให้ไปจังไหนให้ไปจังไหนดี เรื่องพี่น้องกันส่วนข่อยมาเฮ็ดคอนเทนต์สอนฮวกโอ้ยไม่หน่อยก็ไม่จุ๋ม กับป้าบุญมา เอา
จะดูฮวกไหม
เดี๋ยวเด้อเรื่องพี่น้องอุ้ย
บาทเดียวได้น่ะบาทเดียวได้ปื๊ด
ฝีมือไอ้หน่อยบ่เนี่ย
แมน
ฝีมือพี่หน่อยนะจ๊ะให้เบื้องหน้าแน่ โอ้ย
ย่าห้องเอา มันลงมันต้องเอา
ขากไม่จุ่มลงหรอบ่
เอาลง
ฮะ
เอา
ไว้เราก็ไปสอนน้ำซิ
มีหลานเมื่อพร้อมนะจ๊ะ
บอค่ะ มีลูกมาพร้อมค่ะ
อุ๊ย
มันตัวโตไหม
โตขึ้นนางโตขึ้น ขอบคุณมากขึ้นลบกล่อง
โอ้ยฉันแท้น้ำออกหลายรอบแล้วเด้
นี่น้าอันป้าบุญมาเป็นบ่
น้าเพิ่นน้าเพิ่นพุ่นน้าป่าพุ่
น้าเพิ่นบ่
พี่พี่พี่
นมาทางพุ่น
เอาน้าเพิ่นอันเท่าสอนกับบ่เป็นหยังแม่นบ่ เอาสูออกชื่อได้นี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออ พี่น้องข่อยบ่ลงไปเด้อข่อยบ่ได้เตรียมมันนี่มาถือขี้ตม คุณน่ะ แล้วสอนคุณน่ะวิธีการสอนเออ ไม่เฮ็ดดีแท้
อุ้ยดูดิโดน
คุณ เอามาบัดนี้มาเอามาเบิงเอามาเบิง
ใกล้ๆเด้อุ้ยคือดีแท้
มีมนี่
เออพอดีเลยพุ่นน่ะ
บาทเดียวสินั่น
อืม
คุณน่ะ
ว้า
เห็นไหม
คุณน่ะพี่น้องข่อยสิเอาไปเลี้ยงมันสิเป็นกบให้ข่อยบ่ อันนี้ฮวกกบเป็นบ่
ตาย แมน
ปื๊ดมีแต่ตัวอวบๆใหญ่ๆเลยแหม
แมน
อืม
เอาหน่อยมันคือบังเอิญได้แต่
ยังว่า
บรรยากาศ ไถนาพี่น้องเขากำลังอัน
พูดแล้วว่าข้างวัด
อัน ไถนาบ่ทั้งบ้านเขา ช่วงนี้ก็สิว่านเขาเนาะอืม
มึงเอาไปเหรอเด้จุกบ่มันอยู่ใต้ท้องรถเหรอ
นี่ น้ำกระหงดีดีไม่ยังล่ะ
ไอ้ก็ไต่รถ เออมึงเอาไปเหรอแม่
อันนี้
ใช่
อันนี้ก็ยากนะน้ำลูกน้ำหลานอืม
นี่หลานเมื่อพร้อมนี่ล่ะ
มีหลานเมื่อพร้อมเด้อ